เป็นไงบ้างเรียนที่นี่
สนุกค่ะทำให้เรา improve ตัวเองขึ้นเพราะว่ามันเรา improve จริงๆ
Host เขาก็ใจดีดีครับน่ารักดี
แบบ host รักเราเหมือนเป็นครอบครัวจริงๆเลยบรรยากาศดี
สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง Dream Abroad จะมาแนะนำโรงเรียนในเขตการศึกษา Vernon School District กันค่ะ Vernon School District จะเป็นเขตการศึกษาที่อยู่ในเมือง Vernon รัฐบริติชโคลัมเบีย ประเทศแคนาดา เป็นเมืองเล็กๆ น่ารักทางตอนใต้ของ British Columbia อยู่ใน Okanagan Region ใกล้กับ Lake Okanagan กับเมือง Kelowna ค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงทั้งหมด สี่ โรงเรียนด้วยกันนะคะ Facility ส่วนใหญ่ของโรงเรียนจะคล้ายๆกัน มีมาตรฐานดีเท่ากันทุกโรงเรียนค่ะ อาจจะมีวิชาเลือกที่โดดเด่นแตกต่างกันบ้างในแต่ละโรงเรียน ตัวอย่างวิชาเลือกที่มีทุกโรงเรียน เช่น พวกด้านกีฬา ดนตรี ดราม่า เย็บผ้า ศิลปะ ทำอาหาร หรือพวก Wood Workshop ข้อดีของเขตการศึกษานี้คือ ส่วนใหญ่บ้าน host จะอยู่ค่อนข้างใกล้โรงเรียน อยู่ในระยะเดินหรือปั่นจักรยานได้ ถ้าไกลหน่อยก็จะได้ขึ้น school bus สีเหลืองค่ะ บรรยากาศภายในโรงเรียนถือว่าดีมากๆทุกโรงเรียนเลยค่ะ เด็กๆดูเป็นมิตรสนิทกับอาจารย์แทบทุกคน host บางส่วนก็เป็นอาจารย์ที่โรงเรียนด้วย Vernon Secondary School เป็นโรงเรียนที่ใหญ่ที่สุดในเขตการศึกษา มีนักเรียนประมาณ หนึ่งพัน กว่าคนค่ะ โรงเรียนนี้จะเน้นวิชาการแต่ก็มีกิจกรรมแน่น มีคลาส Culinary สำหรับเด็กโต คลาสใหญ่ นักเรียนที่เรียนคลาสนี้เรียนแล้วจะได้ลองทำอาหารกลางวันขายจริงด้วยค่ะ โรงเรียนนี้จะเป็นโรงเรียนที่ใหญ่ที่สุดในเขตการศึกษานี้นะคะ ดูใหม่ กว้างขวาง แล้วก็จัดการ space ได้ดี ห้องสมุดสวย เป็นที่นิยมมากๆค่ะ Seton Secondary School จะเป็นโรงเรียนที่ใกล้ตัวเมืองที่สุด สามารถเดินไปที่ถนนเส้นหลักของเมืองได้เลย เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่ popular มาก เพราะว่าเดินทางสะดวกนะคะ เนื่องจากแต่ละโรงเรียนจะอยู่ใกล้เขตที่พักอาศัย ส่วนใหญ่เด็กๆ ถ้าไม่ห่อข้าวมากินจากที่บ้าน ก็จะกลับไปกินข้าวกลางวันที่บ้านพัก หรือพากันเดินไปกินที่ร้านอาหารแถวๆโรงเรียนค่ะ Kalamaka Secondary นะคะ สำหรับโรงเรียนนี้จะอยู่ติดกับ beach ซึ่งตั้งอยู่ทางด้านหลังของโรงเรียนเลย สามารถเดินไป hang out กันได้เลย มีที่เช่าเรือพายและกิจกรรมทางน้ำอื่นๆ อยู่ใกล้ๆด้วย เป็นที่นิยมมากในช่วงสปริงกับซัมเมอร์ค่ะ โรงเรียนนี้มีเด็ก international จากหลายเชื้อชาติ แต่ว่ายังไม่มีเด็กไทยเลยค่ะในปีการศึกษานี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆค่ะ น้องๆ จะได้มีโอกาสเรียนรู้การเข้าสังคมกับเพื่อนๆ จากชาติอื่นๆ นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังมีคลาสที่น่าสนใจอย่างเช่น คลาสสร้างหุ่นยนต์อีกด้วย Clarence Fulton Secondary โรงเรียนนี้จะเน้นด้านกีฬา มี Facility ด้านกีฬาเยอะมากค่ะ มีชมรมกีฬาค่อนข้างจริงจัง มีโรงยิมสองอันทั้งยิมเล็ก ยิมใหญ่ เด็กๆมี energy เยอะมาก และถึงแม้ว่าโรงเรียนนี้จะไม่มีชมรมดนตรีเป็นของตัวเอง แต่ว่าก็มีคลับที่เด็กๆ เปิดสอนกันเองหลังเลิกเรียนอยู่ค่ะ เป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆเลย นอกจากนี้ด้านหลังของโรงเรียนก็จะมีพื้นที่ wetland เป็นพื้นที่ของโรงเรียน ซึ่งทางโรงเรียนจะใช้ประกอบการสอนด้าน biology เพราะว่านักเรียนจะสามารถทำการทดลองเกี่ยวกับพื้นที่ในลักษณะนี้ได้ในเขตโรงเรียนเลยค่ะ น้องๆ หรือผู้ปกครองคนไหนที่สนใจเรียนต่อมัธยมที่แคนาดา สามารถทักมาที่ Inbox Facebook หรือ ไลน์ at Official ของ Dream Abroad ได้เลยนะคะ
Dream Abroad เรียนต่อต่างประเทศ ใครใครก็ไปได้